นี่มายืนอยู่กลางสะพานแล้วนะมายืนอยู่กลางสะพานแขวนแล้วนะนี่ท่านผู้ชม อิจฉาจังเลยอิจฉาจังเลยเนี่ยบ้านบ้านคนอยู่ใกล้สะพานตรงเนี้ยนะบรรยากาศจัดดีเลยนะเนี่ย โอ้โหไปไปข้างล่างกัน
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
เนี่ย เรามาดูกัน
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คมาแอวมาเที่ยวในวันธรรมดานะครับบ่าวแจ็คเริ่มจะชอบแล้วนะครับในวันธรรมดา อ่านักท่องเที่ยวจะได้แบบค่อยเยอะเนาะเวลาเราถ่ายรูปอะไรเนี่ยจะได้สะดวกสบายและก็มีเวลาได้ถ่ายรูปเยอะๆเลยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วเนอะมาถึงแล้วเนอะนี่ นั่นแหละกองยักษ์นะครับกองยักษ์ที่สุดนะครับในสมุทรสงครามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนนู่นนะจะไป ข้างบนอ่า สามร้อยหกสิบองศา โอเค สาธุนี้องค์พระยืนนะครับ มายืนอยู่ตรงอ่าริมแม่น้ำ แม่กลองนะครับท่านผู้ชมสมุทรสงครามบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงกว่าแล้วนะครับเก้าโมงเช้านะครับ บ่าวแจ็คก็อยู่ในที่วัดใหญ่นะครับบรรยากาศวัดใหญ่ ไปเดี๋ยวบ่าวแจ็คพาขึ้นไป ไปขึ้นอ่า สะพานเลยเนาะไปขึ้นสะพานก่อน หรือว่าเก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนโอ้โห เหมาะขนาด
สะพานแขวนวัดใหญ่สมุทรสงครามเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสมุทรสงครามที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะนิยมมาเที่ยววันหยุดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแต่บ่าวแจ็ควันนี้นะครับมาเที่ยวในวันธรรมดานะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ ไปขึ้นข้างบนดีกว่าไป ไปขึ้นข้างบน โอ้โห กองที่ใหญ่ที่สุดนะครับกองที่ใหญ่ที่สุด
เวลาเปิดปิดสะพานแขวนนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ เปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้เปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ กำหนดใช้สะพาน ขึ้นได้ไม่เกินครั้งละ ห้าสิบ คน เด็กเล็กต้องมีผู้ปกครองดูแลนะครับ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาเด็ดขาด ไปขึ้นไปข้างบนก่อน ตอนนี้ก็มีเห็นมีนักท่องเที่ยวมาสามคนละ มาสามคนตอนนี้ใบใจจะขึ้นไปข้างบนแล้วเด้อ นี่ ก็มาตรงนี้นะ เราก็ไม่ได้เสียค่า ใช้จ่ายอันใดใดทั้งสิ้นนะ แล้วแต่เราเนาะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระ แล้วเราก็เอาปัจจัยเรา ไปถวาย ค่าน้ำค่าไฟอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ยโอ้โห ดูดิ เนี่ย โอ้โห สวยสวยสวย ตรงนี้เย็นนะ ตรงนี้เย็นไม่ร้อนเลย แนะนำนะครับท่านผู้ชม ใครสะดวกมาตอนไหนก็มาเลย มาช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็น แล้วแต่ความสะดวก โอ้โห เมื่อยขาเหมือนกันนะนี่ โอ้โห สวยงาม ถึงแล้ว ถึงแล้วข้างบน สามร้อยหกสิบองศา โอ้ สุดยอด โอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห แจ๋ว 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 ขึ้นมายืนอยู่ข้างบนแล้วนะครับ จุดชมวิวนะครับ สะพานแขวนวัดใหญ่ กอง กลองอันใหญ่นะครับ นี่ อู้ สุดยอด <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะครับ โอ้เปิงใจเหมาะขนาดเลยอ่ะเปิงใจขนาดตรงนู้นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำอ่าแม่น้ำ แม่กลองนะครับแม่น้ำแม่กลองนู่นนู่นดูข้างหลังนู่น นู่น เห็นองค์พระยืนไหมครับสาธุนี่และจุดไฮไลท์ตรงนี้ก็คือ สะพานแขวนสะพานแขวนอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้เบาแจ๊กยืนอยู่ที่อ่าจุดสูงสุดของ จุดชมวิวสะพานแขวนนะครับ วัดใหญ่ นี่ท่านผู้ชมดูดิ นั่นเห็นไหม โอ้โห เหมาะเห็นแล้วเหมาะแต่เหมาะว่าไผ่เตี้ยงบักเกยมานะมาแอลเนอร์มาช่วงอ่าเช้า ก็ดีช่วงเย็นๆก็ดีแต่ถ้าช่วงกลางวันกลางวันตอนเที่ยงเที่ยงแล้วเนี่ย มันจะร้อนนะก็ถ้ามาตอนช่วงกลางวันนี้ก็เอาหมวกเอาร่ม เอากันแดดอะแล้วก็เอาเครื่องดื่มเครื่องดื่มติดมาด้วยนะครับ เนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ กองนะครับกองกอง เดี๋ยวเบาเจ๊จะพาท่านผู้ชมเดินไป เล่นข้างล่างนะครับตรงสะพานแขวนเดินไปฝั่งนู้นเลยเนาะตอนนี้เบาเจ๊จะลงไปข้างล่างละ โอ้โหโอ้โหอ่ะเหมาะแหมแล้ว สุดยอด โอ้โห ลงมาสักหน่อยสิ ที่เห็นคลิปคนอื่นเขานั่นลงมาดีดี ตอนนี้ลมหายเงียบเลย เงียบกริบเลยลมเหงื่อแตกเลย อาจจะเป็นที่เหงื่อแตกเพราะว่าเราขึ้นบันไดตรงนี้ก็ได้ แต่มันก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะเหนื่อยมากนะ ไป แม่กลองแม่กลอง เห็นกองอยู่ข้างหลังบ่าวแจ้งไหม เห็นกองอันใหญ่ไหม โอ้โห สวย ไม่ผิดหวังเลยที่มาไม่ผิดหวังเลยที่มา มาแล้วก็ได้มาสัมผัสได้มาถ่ายรูปได้มาเช็คอินที่นี่ก็ถือว่าอ่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของบ่าวแจ็คนะครับก็ถือว่า มันมันเพลินอ่ะมันได้เดินเล่นเพลินด้วย และได้เห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆด้วยสัมผัสด้วยสายตาตัวเองมาถึงที่นี่เลยเนาะ ถ้ามัวแต่ดูที่คลิปดูแต่คลิปคลิปคลิปเราก็ไม่ได้มาสัมผัสเองอ่ะ โอ้โหดูดิ เนี่ย สนุกอีกแล้วสนุกอีกแล้ว ทางนู้นก็เหมือนกับทางที่ว่าทางเข้าก็มีนะมีทางเข้า แต่บอยแจ๊คเข้าไปทางวัดเพราะว่าเข้าไปทางวัดเพราะว่าวัดมันมีที่จอดรถเนาะตรงนี้ก็จอดจอดได้เนาะจริงๆแล้วอะ โอ้ ใหญ่อลังการมากเลยนะเนี่ย ใหญ่มากๆเดี๋ยวดูนะอนาคตนะอนาคตจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะว่าวัดยังเสร็จไม่แล้วเสร็จนะกำลังตกแต่งปรับปรุงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวัดที่นี่นะครับวัดใหญ่นะครับ สมุทรสาครนะ โอ้โห ไปเดินไปเล่นต่อเดินเล่นต่อเล่นสักสองรอบ เดินไปเดินมาสักสองรอบมันบรรยากาศมันเหมาะ ชอบชอบ ดูดิ กองกองอันเบ้อเริ่มเลยอะ อยู่แถวนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเดินดูบรรยากาศแล้วก็เห็นเรือผ่านไปผ่านมาอย่างนี้นะ มันรู้สึกว่าฟินมันมันได้แบบอรรถรสดีเว้ยตรงนั้นมันมีเรือข้ามฟากด้วยนู่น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 มีเรือข้ามฟากอ่าสำหรับพวกมอเตอร์ไซค์อ่ะใครจะข้ามฟากฝั่งนี้ไปฝั่งนั้นฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ เออก็โอเคเลยนะน่ะ แม่น้ำแม่กลองสมุทรสงครามนะครับวัดใหญ่ วัดใหญ่ไอ้กองใหญ่ๆนะครับใหญ่ที่สุดนะครับในสมุทรสงครามนะครับ มาเช็คอินมาถ่ายรูปมาเที่ยวมาสัมผัสด้วยตาของคุณเองนะครับแล้วท่านก็จะรู้เองเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงถ้าถามบ่าวแจ้งนะโอเคเลยครับ ชอบครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สนับสนุนช่องเพียงแค่กดไลค์กดติดตาม เพียงเท่านี้บ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปแอวนะครับไปสัมผัสตลาดล่มหุบนะครับ แม่กลองสมุทรสงคราม แล้วเจอกันใหม่นะครับ